ธุรกิจครอบครัวไม่ได้พังเพราะยอดขายตกครับ แต่มักพังเพราะคำคำเดียวไม่เคยตกลงกันได้ วันก่อนครับมีโอกาสได้นั่งคุยกับเจ้าของ เค ซี จี คุ้นกันไหมครับคุกกี้ Imperial Cheese a l a l i ที่หลายบ้านคุ้นกันดีครับผมถามเขาตรงๆเลยครับว่าทำยังไงให้ธุรกิจที่มีคนเกี่ยวข้องกันเป็นร้อยเป็นพันเนี่ยไม่วุ่นวายจนบริษัทพังเขาตอบผมสั้นมากครับธรรมนูญครอบครัวหลายคนได้ยินแล้วอาจจะคิดว่าต้องเป็นกฎหมายไหมต้องจ้างทนายหรือเปล่าไม่ใช่ครับธรรมนูญครอบครัวฟ้องกันไม่ได้ แต่มันคือกติกาที่ทุกคนในบ้านยอมรับร่วมกันครับพูดง่ายๆก็คือคู่มือการอยู่ร่วมกันก่อนปัญหาจะเกิดเพราะความพังของธุรกิจครอบครัวส่วนใหญ่ไม่ได้เกิดจากเรื่องใหญ่ๆครับแต่มักจากคำถามเล็กๆที่ไม่มีคำตอบชัดเจนเช่นลูกหลานเนี่ยเข้าบริษัทได้ไหมเขยสะใภ้เกี่ยวข้องได้แค่ไหนเงินบริษัทกับเงินบ้านแยกจากกันอย่างไรเวลาคิดไม่ตรงกันเนี่ยใครเป็นคนตัดสินธรรมนูญครอบครัวที่ดีส่วนใหญ่จะเขียนห้าเรื่องหลักๆแบบนี้ครับข้อหนึ่งกฎเขยสะใภ้ให้เข้ามาทำงานได้ไหมบางบ้านไม่ได้เลยครับเพื่อตัดปัญหาบางบ้านให้ได้แต่ต้องมีคุณสมบัติและมีเกณฑ์ชัดเจนครับไม่ใช่แต่งเข้ามาปุ๊บแล้วสั่งฝ่ายบัญชีเหมือนเป็นเจ้าของร่วมทันทีครับข้อที่สองกฎของทายาทอยากเข้ามาทำงานได้แต่ต้องพิสูจน์ตัวเองก่อนครับไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ข้างนอกก่อนแล้วค่อยกลับมาเริ่มทำงานจริงเพื่อให้คนทั้งบริษัทเชื่อได้ว่าตำแหน่งเนี่ยเป็นเพราะความสามารถไม่ใช่เพราะนามสกุลครับไม่งั้นลูกเข้ามาวันแรกเป็นผู้บริหารคนเก่าทั้งบริษัทก็อาจจะใจหล่นได้ครับข้อสามกฎเงินกงสีค่าเทอมค่ารักษาบ้านรถเบิกได้แค่ไหนต้องชัดเจนมีเพดานและมีเงื่อนไขครับไม่งั้นคนหนึ่งเบิกเงินเป็นล้านอีกคนเบิกเงินไม่ได้บ้านเริ่มร้าวแล้วบริษัทก็จะไม่เหลือกำไรครับข้อที่สี่กฎตำแหน่งเงินเดือนการประเมินญาติที่เข้าบริษัทต้องอยู่ในระบบเดียวกันทุกคนครับใครจะประเมินใครตักเตือนใครมีสิทธิ์ปลดต้องชัดเจนครับเพราะถ้าระบบแพ้ความเกรงใจคนเก่งจะทยอยออกแล้วเหลือแต่เกรงใจแต่ไม่เก่งและข้อสุดท้ายสำคัญมากเลยครับเพราะมันคือเบรกมือของบ้านนี้เลยครับข้อห้ากฎการตัดสินใจเวลาเห็นไม่ตรงกันเวลาเห็นไม่ตรงกันเนี่ยต้องทำอย่างไรโหวตไหมใครเป็นคนกลางประชุมครอบครัวเมื่อไหร่ทำให้ทุกคนรู้ว่าเวลามีข้อขัดแย้งเนี่ยจะจบด้วยขั้นตอนไม่ได้จบด้วยเสียงดังครับคุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้นะครับไม่ใช่การจำกัดใครครับแต่มันคือการทำให้ทุกคนแฟร์และทุกอย่างชัดเจนแฟร์ไม่จำเป็นต้องได้เท่ากันครับแต่หมายถึงทุกคนอยู่ภายใต้กติกาเดียวกันที่โปร่งใสตรวจสอบได้เปลี่ยนจากแล้วแต่พ่อจะให้เป็นเราทุกคนตกลงกันแล้วบ้านไหนมีกฎกติกาอย่างไรกงสีไหนเป็นแบบไหนเล่าให้พี่ก้องฟังคอมเมนต์มาหน่อยได้ไหมครับ